เอาไปแล้วครับ <laughs> วันนี้เอาก๋วยเตี๋ยวไปส่งลุงเห็นนะครับ <laughs> เมื่อวานเอาไปส่งเอาน้ำไปส่งลุงเห็นที่คอกงัวนะครับ ที่ซอยหนองตะเละ <laughs> เลี้ยวขวาหนองตะเละนะครับเลี้ยวซ้ายหนองสะโด <laughs> เอาเดี๋ยว แล้วก็ยาคลายเส้นอีก1ชุด <laughs> ครบสุดเลยลุงเห็น นี่ครับลุงเห็นซัมบอน ประมาณ บ่ายสองครึ่ง นะครับ เดี๋ยวไปส่ง ลุงเห็นครับนี่ครับสวน หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ที่ <laughs> เอาเครื่องพรวนดินมาพรวน นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยว4ถุง ยาคลายเส้นอีก1ชุด40 บาทครับ1ชุด 1ชุดมี3อย่างนะครับ ยาคลายเส้น ที่บ้านเปิดคลินิกครับ คลินิกของหมอต้อยนะครับ มาส่งลุงเห็นประมาณโลครึ่ง เมื่อวานก็เอาน้ำมาส่งแล้วครับ วันนี้เอาก๋วยเตี๋ยวมาส่ง ไม่พอยาคลายเส้นนี่ครับโอ้โห ไปแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปซอยบ้านลุงเห็นแล้วครับ ตรงนี้มีห้วยนะครับ เขาเรียกว่าห้วยส้มปล่อย <laughs> เอาอ๋อเนี่ย
อัดคลิปไปวิดีโอออฟเลย
ถึงแล้วครับโอ้โห ได้คลิปอีกแล้วครับทั้งวี่ทั้งวันครับ ได้คลิปทั้งวันเลย
ที่บางวันเลยอันคลิปอีกเมื่อวานก็อันคลิป
<laughs> คลิปลงเยอะครับ มีคลิปเยอะนะครับ
มันนี่มาบ้านเลยเปิดเบิ่งออกมือนะ
เอ้า นะ ผมเมื่อวานน้ำมาส่งครับ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวมาส่งลุงเห็นครับ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวมาส่งไม่พอครับยาคลายเส้นอีก
เอออยากจะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเท่าไหร่
เอาไปกินซะไข่เส้น
เออ เราไปเมื่อเท่าไหร่
เอาเดี๋ยวไปกินนะกินบอก
ที่ราคา
4 4 32 40 160
นี่ว่าแม่นี่
ฮะ
อยู่บ้านแล้วนะ บ่ฮีแล้วนะ ค่าก๋วยเตี๋ยวน่ะจ่ายฮีเอาฮี
เออ
ใจรวมกันเบิดเนี่ย
เพิ่นเลย จ่ายรวมเพิ่นเลยเออรวมเพิ่นเลย
ร้อยเท่าไหร่ก็160 <laughs> ลืมแล้วก็
นี่เหรอ
เบิ่งดูละ
มัวแต่ไฮ <laughs> มัวแต่ไฮ
3 42
ลงบร้อนบ่ต่อยวะโอ้
160
เฮ้ยไปเหวนึงนี่โอ้มีแต่แนวลง
เราผู้ถูกมาลงนำเด้
เอาบานมาเสาตั้นไหมบะข้ามอยู่น้ำบานนะ
ไปเที่ยว
ปั๊มต้นน้ำบานนะ
ปั๊มแล้วมือ
ปั๊มสิ
ปั๊มของอาฝั่งตรงข้ามนะ
เออ
ใส่เส้นนะ
ฮะ วันนี้มะขามนะครับโล200
ถ้าซื้ออยู่ทางไหนบอกได้ไปขายนะโหล 200นะ
โล 200นะครับ ใครสนใจก็เม้นมาที่คลิปนี้เลยนะ <laughs> โอ้ไปละ โอ้ย แล้วนี่เอาน้ำไปส่งเขาเฮ้ยก็ไปเอ็น
แน่เนาะ
เออ
โอ้
มาพอ ไปส่งก๋วยเตี๋ยวต่อไปเซียวเอา เขาสั่งไว้ตอนอีออกมานะ
เขาสั่งจะพุ่ง
ฮะ
เขาสั่งจะพุ่ง
สามหุ้นก็มาส่งมาบ่
สามหุ่งร้อยไง
300
<laughs> สี่หุ่งก็ตามราคาสามหุ่งร้อย <laughs> เอ้ยเบิ่งฝรั่งมาเว้ยมาเซาเนี่ย
ไหนมาไหนที่
<laughs> อยู่ในคลิปแล้วเบิ่งเอา
อยู่ในคลิปเออเดี๋ยวเปิดเบิ่งเนาะมาบ้านแล้ว
<laughs> ฝรั่งแบบบ่เคยไปติดปั๊มไม่ที่อื่นนะ
เออ
มากับเมีย ซื้อก๋วยเตี๋ยวไปให้หลวงพ่ออีกแล้ว เอ๊ะหลวงพ่อได้กินดีเหรอวะเพิ่นก็เลยเปิดหลวงพ่อกินเอสเปรสโซ่ให้เบิ่งไง <laughs> ฝรั่งว่าโอ้เอสเปรสโซ่บ่ <laughs> ไปละ โอ้กลับแล้วครับ อุ้ยยังไม่กลับนะครับ มาหาอะไรเย็นๆกินก่อนบ้านลุงสั้น <laughs> บ้านลุงสั้นครับ มาหาอะไรกินก่อนครับมันฮ้อน ตะกี้กินไอติมโบราณไป3ถ้วยแล้วนะครับ <laughs> ถ้วย10 บาท อันนี้ไม้อะไรกับประทัด
เบิ่งในรูปภาพ
ฮะเบิ่งดีรู้ป่ะ10 บาทก็ มันคือกันนะ อ๋อ10 บาทเนี่ย นะ10 บาท นี่นะ10 บาท เอา โอ้กินไอติมมาซ้ำห้วยแล้วเนี่ย
เอา
มันหอนเนี่ยหอนสองมือแล้วบ่ เอาซ้ำห้วยเห็นให้เขากินนะจะเคยมาค่ายของใครเด็กมั้งหรอวะ
ไอติม
เอากินห้อมกว่าอีลุงมันน่าเด้อ ได้ มือว่าแห่งกันหัว อีลุงมันหนักก็ว่าเล็กหอน ตักหอมกระเปย เออ ค่อยบอกได้น้อยเดียวนึง ค่อยก็เลยไปเอาห้วยมาให้ แบบบีบอย่างนี้แซ่บกว่าบ่ แบบที่แกบีบแต่ก่อนนะ ถ้าเอาแบบคูดๆเนาะมันก็บ่แง่เลย เอาขี้ทีดิ เฮก็
แบบบีบแบบคูด มันช่างแบบบีบแบบคูดเนาะ
อ๋อบ่คือไอติม <laughs> ตักหอยตักเอามาจากข้างมันก็เปื่อยแล้ว
อ้าวมันบ่มีแบบส้มนะ
เบิดแล้ว เฮามาเสียบเฮาก็เสียค่าไฟ แล้วค่าไฟก็บ่รู้เด้อว่าจักบาทอะมันบ่ได้แยกอะ ใช้มิเตอร์เดียวกันน่ะ ปานเฮามาขายของให้เขาซื่อแนวน่ะวะ
5 บาท 3-4 บาท
เอาท่านเฮ็ดเมียงก่อนนะ เอาเขาหาไว้ เป็นหันเป็นนี้ห้องดี บ่มีแห่งห้องนะ <laughs> เฮ็ดทุกเดียวอ่ะ
ต่ออยู่ไหนลำบากวะ
ขาหาวมาแล้ว ขนาดค่อยว่าค่อยทำนานนะค่อยยังโดนเลย เฮ็ดทุกเดียวอ่ะเกิดจืดขึ้นมานี่บ่มีผู้ใดไปตีนจันเด้อ <laughs> เดี๋ยวดูลุงสั้นครับ ต่อสายไฟคนเดียว เดี๋ยวหลังงาน
โอ้ย ปลอดภัยแล้ว
มาวางงี้
โอ้ย
โอ้ย ไปเอ้ย ไว้ใจบ่ได้ ไฟบ่มีปลั๊กนี่ <laughs> ไฟบ่ตอดกันเป็นลมเป็นแล้งนี่นะ แดดฮ้อนก็ฮ้อน <laughs>